เอาการเอาลิปออยล์มาด้วย ใครอยากได้ยกมือเฮ้ยอยากได้สีอะไรกัน
มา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 
มีแท่งเดียวนะ เล่นเกมมันไหม มามาเป็นวงกลมเป็นวงกลมสวดมนต์เลยเหรอ
อ่า
น้อยออก
ออก
อยู่ฝั่งพี่การ์ด
ออก ออก
สีดำออก
น้อยออก รอบนี้อาจต้องเปลี่ยนแล้วออก เอาโดนละ
น้อยออก
ออก
ออก
ไม่เปลี่ยนกันหน่อยเหรอ
ใครไม่เปลี่ยนเป็น
ใครไม่เปลี่ยนเป็นใครไม่เปลี่ยนต้องออก
เอาแล้ว
เป่ายิงชุบใครชนะได้ อ่ะพี่ขอพี่ขอ
พี่ออยซ้อก้าดสีดำจะบอกว่าจริงๆพี่การ์ดก็พกด้วย
เหมือนกันเลยจะเป็นแฝด
ขอบคุณค่ะดีใจไหมเนี่ย จริงเหรอ